ไม่อยากฟอกไตระวังหนึ่งชนิดอาหารนี้นะคะ หลายท่านนะคะ เมื่อป่วยเป็นโรคไตโดยเฉพาะไตระยะ 3B 4 5 ที่คุณจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอาหารต่างๆนะคะ มองข้ามอาหารชนิดนี้ค่ะ อาหารชนิดนั้นก็คือพวกกลุ่มประเภทน้ำซุปต่างๆ ค่ะทุกคน น้ำซุปแกงจืดนะคะ ที่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บแกงจืดต่างๆ ที่เราคิดว่าเป็นน้ำซุปอ่ะ คงไม่ได้เค็มอะไรหรอก แต่กลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มที่ถ้าเราซื้อเขานะคะ มีเขาใส่อะไรครับส่วนใหญ่เนาะใส่พวกเครื่องปรุงต่างๆเนาะซีอิ๊วซอสนะคะ ใส่เกลือนะคะ บางท่านใส่ผงปรุงรสผงชูรสเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ เหล่านี้ก็ไปอยู่ในน้ำซุปแกงจืดของเราที่เรามีรสชาตินัวๆอร่อยๆนะคะ มาจากตรงนี้ เพราะฉะนั้นไต 3B 4 5 นะคะ คุณต้องระวังดีๆ ถ้าคุณไม่ได้ทำอาหารเอง การจะซื้อพวกนี้คุณต้องเลือกซื้อหรือว่ารับประทานแต่ตัว เนื้อนะคะ เนื้อของอาหารนะคะ เช่นแกงจืดผักกาดขาวก็อาจจะทานแต่ผักกาดขาว อาจจะมีน้ำซุปขิกหน่อยก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าสมมติว่าเราทำเองได้ เราก็ทำเองนะคะสำคัญที่สุดว่าอย่าลืมนะคะ อย่ามองข้ามหลายท่านเนี่ยนะคะ ไม่ทราบข้อนี้ แล้วก็สงสัยว่าทำไมไตเราเสื่อมลงนะคะ ทั้งที่เราก็กินแต่แกงจืดแต่แกงจืดตรงนี้ต้องระวังเรื่องโซเดียมด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกคนค่ะ คุณเป็นหมอรักษาตัวเอง บ้านเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็อาหารของคุณก็เป็นยาด้วยนะคะลาทุกคนไปก่อน แต่ต้องไม่ลืมนะคะ ทุกคนกินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะ